สวัสดีครับผมโค้ชกวินนะครับ เดี๋ยววันนี้จะสอนสมัครเว็บไซต์ขยายสายงานในทีมของเรานะครับ appparuay นะครับ ในกลุ่มของ Wealthy Group นะว่าแล้วเราก็ไปกันเลยนะครับ การที่จะสมัครได้ก็ต้องมีเว็บไซต์ของผู้แนะนำก่อน ใครยังไม่มีก็ถ้าไปเจอทีมงานของเราโพสต์ไว้ก็สามารถไปสมัครต่อกันได้เลยนะครับอ่ะเราไปดูหน้าเว็บไซต์เป็นแบบนี้นะครับ appparuay นะครับใช้สำหรับทำธุรกิจ moomall นะครับเฉพาะในทีมของเราเนาะนะครับอ่ะอันนี้เป็นเว็บไซต์ที่ผมเป็นผู้แนะนำอยู่นะครับ เห็นไหมกวินพัฒน์ผมผู้แนะนำนะนะครับอ่าสมัครตรงไหนก็จะมีปุ่มให้ตรงนี้ก็มีนะครับ เลื่อนไปอีกนะครับ เราก็จะมีปุ่มตรงนี้ให้อีกนะครับเห็นไหมหรือจะเข้าเมนูตรงนี้ก็ได้นะครับ สมัครได้หมด ร่วมธุรกิจกับmoomallก็ได้หมดอันนี้ก็มีเมนูสารจากท่านประธานนะครับอ่ะเราก็สมัครตรงไหนก็ได้นะครับ สมัครสมาชิก ก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับ ก็ยังขึ้นว่านี่กวินพัฒน์แนะนำถูกต้องไหมนะครับ ดูไปนะครับ อันนี้ผม test เนาะก็จะพิมพ์ชื่อที่แบบว่าจำกันง่ายๆแล้วกันนะครับ ผมก็คือใน A ใน A B C นะครับ A B C นะครับ นามสกุลอะไรดีครับ X Y Z เออง่ายๆเลย ที่อยู่นะครับ test นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ่าตำบลนะครับ A อำเภอ B นะครับ จังหวัด C test ไปก่อนนะ test ทุกท่านก็พิมพ์จริงนะครับอ่ะเบอร์โทรสำคัญมากทุกท่านฟัง ต้องใส่เบอร์โทรที่ไม่มีขีดนะครับ เพราะว่าตัวนี้จะใช้เป็น password ด้วย ระบบจะ gen ให้อัตโนมัตินะครับแล้วก็อีเมลสำคัญนะครับ ต้องเป็นอีเมลจริง เพราะว่าเดี๋ยวจะมีการแจ้งเตือนนะครับอ่าผมใช้อีเมลตัวนี้แล้วกันนะครับ b l i f e นะครับ b life water nano นะครับ at gmail dot com อ่ะ ไอ ดี ไลน์นะครับใส่ไปเขาถาม ไอ ดี นะครับ ไม่ใช่เอาลิงก์ยาวๆมาใส่นะครับ ใครไม่มี ไอ ดี ไลน์ก็ต้องไปทำให้เรียบร้อย หรือถ้ายังไม่มีก็ยังไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับนะส่วน ไอ ดี Facebook เหมือนกัน เขาถาม ไอ ดี นะครับ ไม่ใช่เอาลิงก์ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม อะไรมาไม่ใช่ เอาตั้งแต่ข้างหลัง slash นะครับ .com slash หลัง slash นี่เอามาเลยนะครับอ่ะนี่ก็มีเรียบร้อยนะครับ ตรวจเช็คข้อมูลถูกต้องนะครับ ไม่มีอะไรก็กดนะครับ ลงทะเบียน ฉันไม่ใช่หุ่นยนต์ก็ติ๊กไปนะครับ แล้วก็กดส่งข้อมูลนะครับ ทีนี้อีกหน้านี้เขาจะถามว่าคุณอยากจะอัปโหลดรูปสวยๆเป็นโปรไฟล์ในเว็บไซต์ไหม ถ้าอัปโหลดนะครับ เราก็ต้องส่งข้อมูลด้วยนะครับ ก็บอกชื่อเราไปเมื่อกี้ผมชื่อ เอ บี ซี นะครับ เอ็ก วาย แซด นะครับ เบอร์โทรศัพท์เมื่อกี้นะครับ อีเมลก็ต้องถูกด้วยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะส่งไปแจ้งกลับไม่ถูกนะครับ be life water nano at gmail dot com ถูกต้องแล้วกดส่งเลย เขาจะให้แนบรูปเห็นไหมนะครับ รูปภาพบัตรประชาชนอะไรเงี้ย ส่วนบัตรประชาชนไม่ต้องแนบแล้วนะครับ ไม่ต้องแนบ เราก็ส่งเฉพาะรูปหล่อๆสวยๆของเรานะครับ ส่งไหม กดส่งไหมเอ่อ อินเทอร์เน็ตกว่าจะมา อันนี้คือสมัครเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะเนี่ยแจ้งเจ้าที่รับข้อความเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณนู่นนี่นั่นมา สังเกตว่านี่ เอ บี ซี มาโผล่อย่างนี้แล้วนะครับ ก็คือคนที่สมัครล่าสุดวันนี้นะครับ ตอนนี้ตีสามแล้วนะครับ ยังมีคนสมัครมาสามคน อ่า มีกวินพัฒน์อีกคนหนึ่งนะครับ เทสเมื่อกี้นี้เหมือนกันนะครับ อ่ะ อันนี้เป็น upline ผมหล่อมากนะครับ หล่อมากคนนี้อ่ะ เราไป test ในอีเมลว่าสมัครแล้วมันแจ้งยังไงบ้างนะครับ อันนี้เป็นอีเมลกวินพัฒน์ก่อนก็เป็น upline คนนี้นะครับ นะ แล้วเมื่อกี้อีเมลที่ใช้สมัครชื่อตรงนี้นะครับ BeLife อ่ะ เนี่ย BeLife เขาก็จะได้รับ อ่า ยินดีต้อนรับเห็นไหม สำคัญนะ ทุกท่านต้องมีอีเมลนะ เพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนนะครับ อ่า โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราไป ก็คือผู้แนะนำมาสามารถล็อกอินเข้าระบบไป Active ให้ทีมงานได้เลยนะครับ เราไปดูการล็อกอิน Active กันนิดหนึ่งนะครับ อ่ะ วันนี้นะครับ ผมก็ต้องเป็นตรงนี้ต้องนะครับ ต้องพิมพ์เป็นเว็บไซต์เอานี่นะครับ เราเข้าเว็บไซต์มากวินพัฒน์นะ ผมเป็น upline ก็คือเข้าเว็บไซต์กวินพัฒน์และผมก็ล็อกอินตรงนี้ครับ นี่เข้าระบบสมาชิกเพื่อไป Active ให้ทีมงานที่สมัครเข้ามานะ เมื่อกี้ล็อกอินไปแล้วนะครับ เรามาดูซิ เอ บี ซี นะครับนะนี่อันนี้เป็นเมนูนะครับเมนูมีสองที่ตรงนี้ก็มีนะครับ เมนูไหมคนที่สมัครเข้ามาเนี่ยเขาจะมาอยู่ตรงนี้ครับ รายชื่อผู้สนใจนะครับ เราก็กดเข้าไปดู เห็นไหมครับ เอ บี ซี อยู่นี้มาแล้ว เอ บี ซี นะครับ ท่านก็กด Active เลยครับ กด Active ให้ทีมงานได้เลย นี่กดเข้าไป เรียบร้อยเห็นไหมเรียบร้อยแล้วก็ปิดนะครับ refresh หน้าจอดูอีกทีนึงเรียบร้อยจริงไหมอ่ะไปแล้วนะครับเขาไปอยู่ไหนครับเขาก็ไปอยู่ในรายชื่อสมาชิกแบบตารางนี่เห็นไหมตอนนี้เราก็เห็นทีมงานที่สมัครต่อจากเราเนี่ยผ่านเว็บไซต์ตัวนี้นะครับนะโอเคง่ายๆแค่นี้นะครับสำหรับการที่สมาชิกสมัครเข้ามาแล้วเราก็ปรากฏ Active ให้เขานะครับอ่าทีนี้ส่วนตัวเขาเนี่ยเขาจะได้เว็บไซต์ตรงไหนนะครับเรามาดูตรงนี้นะคือปกติเนี่ยเขาจะได้รับแจ้งเตือนเหมือนกันนะครับเรากลับไปที่อีเมลของเขาก่อนนะครับที่ชื่อว่า BeLive เนี่ยนะครับ BeLive เวลามีคนกด Active แล้วเขาจะได้รับอ่าก็คือหนึ่งแปดแปดนี่คือชื่อเว็บไซต์เขานะหนึ่งแปดแปดรหัสผ่านก็เป็นเบอร์โทรลองเข้าดูนะครับเว็บไซต์เลขที่หนึ่งแปดแปดวิธีการเหมือนกันครับเปิดเว็บไซต์มาพิมพ์ appparuay dot com นะครับ appparuay dot com slash ครับหนึ่งแปดแปดแล้วก็กดไปเลยนะครับอ๋อเดี๋ยวนะติดผมต้องล็อกเอาท์ตัวนี้ออกก่อนนะครับใช้เครื่องกันแล้วมันชนกันออกจากระบบก่อนนะครับอ่ะเรามาดูนะครับ appparuay ใครที่เข้าไปชนอะไรกันแล้วไม่ใช่ชื่อของเราเนี่ยนะครับแสดงว่าท่านเข้าระบบค้างไว้นะครับก็เลยไม่ได้เห็นอีกคนหนึ่งนะครับหนึ่งแปดแปด go นะครับมาแล้วนี่ เอ บี ซี เห็นไหมครับผู้นำคือ เอ บี ซี นะครับ <laughs> นะอันนี้เทสเฉยๆนะครับข้างล่างข้างล่างไม่มีรูปอะไรไหมเป็นผู้ A B C X Y Z นะครับตรงนี้สามารถกดนะครับเพื่อโทรศัพท์หาเขาได้กด ไลน์ ไอ ดี เพื่อจะลิงก์ไปทักกันได้นะครับกด Facebook นะครับเพื่อที่จะแอดเป็นเพื่อนที่ Facebook ได้เห็นไหมนะครับนี่คือในเรื่องของ Information ส่วนตัวนะครับทีเนี้ยนะครับนอกจากมันจะมีระบบแจ้งเตือนที่อีเมลแล้วเมื่อสักครู่นี้นะครับตรงนี้แจ้งเตือนที่อีเมลแล้วในระบบของเราเนี่ยเรายังมีแจ้งไปที่ ไลน์ ด้วยนะครับเราเข้าไปดู ไลน์ นิดนึงนะเราใช้ ไลน์ Notify เห็นไหมครับตั้งแต่การสมัครเนี่ยเขาก็จะบอกว่านะครับยินดีต้อนรับคุณ A B C X Y Z นะครับผู้แนะนำก็คือคุณกวินพัฒน์โปรด Active ให้เขาด้วยอะไรเนี่ยก็จะแจ้งมานะครับแล้วก็จะแจ้งเห็นไหมมีรูปภาพอะไรส่งมาให้ด้วยแล้วก็เวลาเรา Active แล้วเนี่ยเขาก็จะบอกเลขเว็บไซต์ของ ทีมงานเรามาด้วยนะครับ เหมือนกันเลยเห็นไหมกับที่อีเมลเนี่ยเรามีแจ้งเตือนสองที่ ซึ่งตอนนี้ระบบทางไลน์เนี่ยผมแจ้งคนเดียวก่อน นะครับ เดี๋ยวจะค่อยๆนะครับทำให้ทีละคน นะแสดงว่าต่อไปถ้ามีคนสมัครต่อจากเราเนี่ยเราจะได้รับการแจ้งเตือนทางไลน์ด้วยทุกคนเลย สุดยอดนะ อ่ะโอเค แสดงว่าตอนนี้นะครับ ทีมงานเราได้เว็บไซต์เรียบร้อยแล้ว นะ แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะสอนให้ไปแก้ชื่อ หนึ่งแปดแปด ไม่สวยเลยอยากใช้ชื่ออะไรต่างๆเนี่ยนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ